สราชวงศ์มาแล้วค่ะ
เอาแม่
มาอีกแล้วค่ะหนึ่งค่ายนะคะ
แล้วบ้านขั้นไดใหญ่เก่า
เทพบุรพาเบิกฟ้าจ้า วังสันติสุขอยู่บนฐานนะคะ จะจุดทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าค่ะอาจารย์ช่างกำลังแต่งหางกำลังมัดบั้งไฟอยู่นะคะ นี่คือบรรยากาศงานบุญประจำปีค่ะ บ้านขั้นไดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเนาะค่ะ ตอนนี้ก็บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ นี่คือบั้งไฟบั้งแรกค่ะกำลังจะขึ้นสู่ท้องฟ้านะคะ โดยทีมงานวังสันติสุขนะคะ ประเพณีจุดบั้งไฟค่ะบ้านขันไดใหญ่นะคะ
ฟ้ามีสองบ้าง
บรรยากาศโดยรอบ
ป่านนี้บางเพื่อถวยฟ้าพระยาแถน
ได้เวลา
ขอท่าน
จุดบั้งไฟบั้งแรก
ตระหนกตกใจ
ทำหน้าที่โดย
ขอให้การจุดบั้งไฟมื้อนี้เป็นไปด้วยความราบรื่น
ค่ายบั้งไฟสันติสุขนะคะ
บั้งไฟบั้งแรกนาทีของ
ตอนนี้กรรมการกำลัง
ขอบคุณทั้งเสี่ยยศ
กล่าวปล่อยบั้งไฟ
เจ้น้องผู้ให้การสนับสนุน จุดประดับเริ่มครับ
เพิ่น220 220
จุดประดับแล้วค่ะ เปิดพิธีบั้งแรก
เลข 30 60 นะครับ
แน่จักหน่อยนะคะ
นะครับ
นี่บั้งไฟตะไลหน่อย
ไปดีๆ งามๆ ไปเบิ่งดาว โอ้ย อยู่เทิงฟ้า
นี่คือการเปิดงานบุญประจำปีเนาะค่ะ จุดบั้งไฟ
มาปัก
บ้านคันไดใหญ่ค่ะ อุ้ย สวยงามอีหลี
บุญกฐินหาแม่เฒ่า มึงจะเอาแบบนี้แหละ
อุ้ย สวยงามค่ะ โอ้โห
ขอทีมงาน วังสันติสุข จงโชคดี สาม สอง หนึ่ง
วังสันติสุข ไป จุดจวด
ดันไปลูก ดันไป อย่าหยุด ดันไป ดันไป ดันไป
ดันไป
ฮะ ได้ลุ้นได้เฮนะครับ
โอ้ สวยงาม
ได้ลุ้นได้เฮ
เบิ่งจากรูปลักษณ์น่าจะผ่านนะคะ บั้งแรก ถ้าบั้งแรกเขียวน่าจะเขียวเบิดมื้อนะคะมื้อนี้
ล่างครับ
ราชวงศ์อยู่บนฐานนะคะ สราชวงศ์จุดจวด บุญประเพณีบ้านขั้นไดใหญ่ค่ะ
ไปลูกไป ฟังให้เจ้หางออกซ้ายจักหน้อย เพื่อไว้สนอง
เป็นแม่ค้าขายน้ำส้มเกล็ดหิมะกับน้ำมะพร้าวปั่นนะคะ หน้าฐานบั้งไฟค่ะ หน้าฐานบั้งไฟบ้านขั้นไดใหญ่จ้า ทองภักดีอยู่บนฐานนะคะ ไผ่สีทองอยู่บนฟ้านะคะ
ออกแล้วบ่
แต่ตอนนี้ข่อยลิตนผู้แบกบั้งไฟถ่าค่ะ
40 80 ฮะ
ค่ายใดน้อย
เลขกลางมาแล้วครับ 40
บ่แน่ใจว่าค่ายใดนะคะ
เอา
แบกบั้งไฟถ่าค่ะ
ให้เวลา 10 วินะครับ
เพราะว่าบั้งนั้นยังบ่ขึ้นเนาะค่ะ ราคาตกลงกันบ่ได้
ขึ้นสูงสูง
อ้าว ได้เวลาปล่อยแล้ว
ลงซาซา ตกใกล้ๆ ได้หลายๆ ขอให้ทีมงานไผ่สีทอง จงโชคดี
ไผ่สีทองจุดจวด
สอง หนึ่ง ไป ไปลูกไป ดันไปลูก ดันไปลูก ดันไป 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 ดันไป
ขอบคุณพี่น้อง FC ที่อุดหนุนน้ำส้มเกล็ดหิมะ แล้วก็น้ำมะพร้าวน้ำหอมปั่นสดนะคะ วันนี้ขายหมดแล้วค่ะ อยู่ที่บุญประจำปีบ้านขั้นไดใหญ่นะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ตอนนี้ฮอนกฮูกตาโตนะคะ อยู่บนฐานค่ะ กำลังจะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้านี้นะคะ ได้เวลาปล่อยบั้งไฟแสนฮอนกฮูกตาโตแล้วค่ะ
โชคดี
ฮอนกฮูกตาโตจวดจวด
ไป ไปลูกไป หางแกว่งวืดวาดนะครับ หางแกว่งวืดวาด
ดันไป ดันไป
ปลายหางออกมาแกว่งวืดวาด
ขอบคุณบุญประเพณีบ้านขั้นไดใหญ่นะคะ วันนี้ขายดีมากๆเลยค่ะ บุญประเพณีจุดบั้งไฟบ้านขั้นไดใหญ่ค่ะ วันนี้แม่ค้าขายดีมากเลยนะคะ คนเยอะมากๆเลย ขอบคุณพี่น้อง FC ที่อุดหนุนกันมาตลอดทุกๆสนามนะคะ ขายดีแบบนี้ปีหน้ามาใหม่อีกแน่นอนค่ะ นี่คือบรรยากาศยามเย็น งานประเพณีจุดบั้งไฟแสน
ขยายออกนะขยับขยายออก
บ้านขั้นไดใหญ่นะคะอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรค่ะ
พอได้การ
คนเยอะมากๆเลยค่ะ
พี่น้อง สร้างอยากดูเท่าไหร่ก็สร้าง
ตอนนี้บั้งไฟยังไม่หมดนะคะ เหลือบั้งไฟอีก3บั้งนะคะ แต่ว่าแม่ค้าขายหมดแล้วค่ะแม่ค้าต้องกลับไปพักผ่อนเตรียมตัวพรุ่งนี้นะคะ เก็บภาพบรรยากาศยามเย็นๆค่ะ ให้เพื่อนๆรับชมนะคะ บรรยากาศบุญประเพณี จุดบั้งไฟบ้านขั้นไดใหญ่จ้า
รับทำนองสกลนครครับ พ่อน้ำกันในรอบในได้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณอาจารย์พึ่งสโลครับผม เนี่ยว่าผมก็ขึ้นมาห้านพอดีนะ ขึ้นมาแล้วไม่เห็นเลย ผมก็ขึ้นมาหัน เจ้าผู้ใดถือไปผู้แม่ จะไปเปลี่ยนส่งข้าวเดี๋ยวท่านจะเสียได้กระเป๋าก็ได้
เจอกันปีหน้านะคะ บ้านคันไดใหญ่